I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
แล้วออกเมื่อกี้ด้วย นั่งนั่งฮะขี้ถุงมือแล้วขี้แต่ถุงเหรอจ้าแต่ถุงมือได้จ้ะ
เอา กะเพราไก่ไข่ดาวครับป้า
ไข่ดาวไปทอดไข่ได้ไหมป้าทอดไปแล้ว
ได้ครับได้ครับ เอาเหมือนกันครับ
Na na na, come on. Na na na, come on. Na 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 na, come on. Na na na, come on, come on, come on. Na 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 na, come on.
They used to be the C I A's top agents.
Victoria, best wet work asset in the business.
What? What's that? I kill people, dear.
But the secrets they know
This is off the books, total blackout.
just made them the agency's top targets.
Tell me everything you know.
Some thumbsucker tagged him red.
Red?
Retired, extremely dangerous. Yeah, they don't make them like that anymore.
We're going to break into the C I A and find out who's trying to kill us.
We're getting the band back together.
I put a few things away, just in case. I am excited.
เจ้าจะต้องเดินทางไกล ข้าเหลนน้อยของพ่อ แต่เราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า แม้ยามเผชิญหน้าความตาย เจ้าจะมีความแข็งแกร่งเช่นพ่อ เจ้าจะเห็นชีวิตพ่อด้วยตาเจ้า และชีวิตเจ้าจะถูกมองผ่านสายตาพ่อ ลูกชายจะกลายเป็นพ่อ และพ่อ เป็นลูกชาย
And because he is unique, the world will not tolerate his existence.
Superman Return
ที่นี่ที่ไหนกัน ที่นี่ที่ไหนกัน
Clark Devlin has a license to kill.
All right, ladies and gentlemen, it's showtime.
Jimmy Tong has a license to drive.
Take Grant Boulevard all the way.
แม่งไอหมีบ้า
ไอเน็ตก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเส้นเล็ก ไม่ชิ้น ไม่ตับ ไม่เปื่อย ไม่เอ็น ไม่แดกไรสัตว์เอ้ย
เอาไหม เอาไหม หยังล่ะ หยังนี่
มึงจะขาดบุคลิก ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย character
ชั่น
เนี่ยจะบอกไว้อย่างนึง ถ้าเวลามึงโดนต่อย แล้วมึงหลบไม่ทันนะเว้ย ให้มึงยิ้มให้คู่ต่อสู้ มันจะได้ไม่รู้ ไหนลองดิ ยิ้ม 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 โอ้ ยิ้ม
นี่เหล็กไหลโอ้ ไปสิ ฟันก็ไม่เข้า แทงก็ไม่ทะลุ ขนาดนั้นเลยเชื่อ เลือกมาแทงมันเลย เอาเลยพี่ ขอตัวเดียวก่อน ไปไหนไป ทำแผล
นั่งนั่งนั่งดิบอีกยกเดียวนะน็อกมันให้ได้
ผมไม่ชกแล้วพี่มันบาปพี่ดูคนพุ่ง ไปโอ้ ทำไมต้องทำลายมันด้วย
แมวนะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ชนะเราได้อะไร
โอ้อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว
ชีวิตมันคืออะไรทำไมเราต้อง
พอลเมนทอลิปัสเย็นสู้สู้
เกาะหนึ่งมีกระต่ายตัวผู้ อีกเกาะหนึ่งมีกระต่ายตัวเมียทำยังไงกระต่ายตัวผู้ถึงจะข้ามไปหากระต่ายตัวเมียได้
ทำยังไงล่ะ
กระต่ายตัวผู้ก็เดิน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 ข้ามไปหากระต่ายตัวเมียไง
กลัวนะ
พี่ยังไม่เล่า
ไอ้เหี้ย ไปอยู่กับเมียมึงนไป
มึงเรียกกูเหรอ
โอ้ยจะมาทำเหี้ยอะไรทั้งสองตัวสามตัว
Yesterday, I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Thank you.
I'm coming home,
I'm coming home.
Coming home,
I'm coming
Tell the world that I'm coming.
Yeah. Hey yo, check this out.